ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเอาตัวรอดใน map Creatures of Sonaria ให้ครบ สิบ วัน มีเงื่อนไขอะไรบ้างไปฟังกันครับ หนึ่ง ห้ามตาย basic พื้นฐานในการเอาตัวรอดที่จะเพิ่มความท้าทายให้แก่ตัวกับผมเอง สอง อาหารการกิน เนื้อจะต้องมาจากผู้เล่นเท่านั้น ไม่สามารถไปซอยจุเอาเนื้อตาม map แบบนี้และก็แบบนั้นได้ ส่วนพืชจะรับประทานได้แค่ต้นเบอร์รี่และต้นผลไม้เท่านั้น สาม นี่คือแผนที่ Creature of Sonaria โดยในวันที่ หนึ่ง ผมจะต้องอยู่ที่เมซาวันที่ สอง ภูเขาวันที่ สาม ทรุนดา วันที่ สี่ หนองน้ำ วันที่ ห้า ป่าแดง วันที่ หก เกาะ พี เจ วันที่ เจ็ด เกาะภูเขาไฟ วันที่ แปด ถ้ำดอกไม้ วันที่ เก้า ทะเลทราย และวันที่ สิบ หอคอยประหลัดขิก โดยจะทำการโยกย้ายไปที่อื่นได้ จะต้องเป็นช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น หากรุ่งสางมาถึง แล้วยังไม่อยู่ในสถานที่ถัดไป จะถูกตัดสิทธิ์แพ้ทันที รวมไปถึงการใช้โทเค็นในการช่วยเสริมด้วย สี่ จะกลับไปหน้าเมนูเกมกี่ครั้งก็ได้ แต่ต้องพึงระวัง เพราะถ้าหากกลับเข้าเกมมาแล้ว ดันไปอยู่สถานที่อื่น โดยไม่ตรงตามเงื่อนไข หรือไม่ใช่ช่วงเวลากลางคืน ก็จะถูกตัดสิทธิ์แพ้ทันที รวมไปถึงการออกเกมแบบกระทันหันก็ด้วย ขอไม่นับในกรณีที่เน็ตหลุดหรือมีปัญหาทางเทคนิค ถ้าไม่โชคร้ายดันไปโผล่ที่อื่นอะนะ mag'masta สิ่งมีชีวิต tier ห้า ตัวที่ ห้าสิบ เป็นสัตว์ประเภทกินพืช อาศัยเฉพาะบนบก ถูกอัปเดตเข้ามาในร้านค้า Artifact วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ หากมีอายุครบถึง สองร้อย ปี mag'masta จะมีพลังชีวิต เจ็ดพัน หน่วย น้ำหนัก เก้าพันแปดร้อยสิบสองจุดห้า ปอนด์ ค่า stamina อยู่ที่ หกสิบสามจุดเจ็ดห้า หน่วย ความเร็วในการเดิน สามสิบแปด ความเร็วในการวิ่ง ห้าสิบเจ็ด มีอัตราการกัด หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่งจุดห้า วินาที สร้างความเสียหายพื้นฐานอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ หน่วย skill ติดตัว ต้านสถานะเผาไหม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้านสถานะเลือดออก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถกินอาหารเน่าได้ สามารถปีนป่ายไต่กำแพงได้ การเดินลงไปเล่นในลาวาจะไม่ส่งผลเสียต่อ mag'masta Run Charge ที่ถ้าหากวิ่งจนหลอดชาร์จเต็ม การโจมตีในครั้งถัดไปจะสร้างสถานะมึนงง พร้อมทั้งผลักศัตรูขึ้นอยู่กับน้ำหนัก การกัดเพียงแค่หนึ่งครั้งจะสร้างสถานะเผาไหม้ถึง หก stack Fire Breath เป็นการพ่นไฟออกมาสร้างความเสียหายต่อนัดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดแถมยังมอบสถานะเผาไหม้ให้อีกด้วย ผมจะใส่เป็นไอวูฟแล้วกัน เพื่อไม่ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเอง ในวันเตรียมการผมได้ spawn เกิดอยู่ที่เกาะ พี เจ บุกโคนเพื่ออำพรางกลิ่นตัวทันที เพราะเป้าหมายสถานที่ที่พวกเราคุยกันไว้ว่าจะไป นั่นก็คือที่เมซ่า พอจะเดินทางออกจากเกาะนี้มันก็จะเสียวๆหน่อย เพราะในช่วงเวลากลางคืนน้ำทะเลมันจะสูงขึ้นกว่าปกติ แต่ผ่านมาได้โดยไม่มีปัญหาอะนะ ใช้เวลาเดินทางมาสักพักก็ถึงที่ภูเขาแล้ว แวะกินต้นเบอร์รี่ก็คงไม่น่าจะทำให้เสียเวลาหรอกมั้ง ว้าย ตกใจ แหมพี่แกก็เล่นซะโผล่มาแบบนั้น ดีนะ My Little Heart ของผมยังอยู่ปกติดี แต่เมื่อเดินทางมาถึงที่นัดพบ ผมก็อยากจะย้ายออกทันที เพราะไอ้เจ้าบ้านั่นมันคือสิ่งมีชีวิตระดับ tier ห้าไซส์กลางที่นอกจากจะล่องหนได้แล้ว พลังกำลังในด้านการปะทะก็สูงเอาเรื่อง เรียกได้ว่าเจ้านี่คือ tank assassin ไม่มีผิด ผมแอบเข้ามาอยู่ในรูเล็กๆ แต่ก็ต้องทนฟังเสียงพวกมันไปแบบนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดักผมเหรอ ตายแล้วครับ กลัว กลัวเข้าสู่ในวันที่หนึ่งผมก็ออกมาคุกโคลนที่เจ้าผีบ้านั่นมันทิ้งเอาไว้เมื่อคืนแต่สถานการณ์ข้างนอกมันก็ดูไม่ปลอดภัยผมจึงกลับเข้าไปหลบอยู่ข้างในต่อแต่ทันใดนั้นก็เหมือนจะได้ยินเสียงการปล่อยไอลมออกมา เมื่อรู้สถานการณ์ผมก็กลับเข้ามาและก็ใช้ท่าโกดเกี้ยวเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าแล้วว่ามันต้องมุดเข้ามาเพ่นดีครับรออะไรอีกฝ่ายแม้จะ tier ต่ำกว่าแต่เขาก็อายุเยอะกว่าผมมากๆเมื่อหาที่แอบได้ก็เหมือนจะได้ยินเสียงการปะทะกันเกิดขึ้น ฟังจากเสียงน่าจะเป็นเจ้ากิ้งก่าดำตัวนั้นไปหาเรื่องกับเจ้าไอ้ผีบ้าเมื่อคืนแน่ๆใช้จังหวะนี้ขึ้นไปสูดอากาศซะหน่อยดีกว่า เฮ้ยกิ้งก่า โอ้ยกิ้งก่ากิ้งก่าดำ จังหวะนี้ผมไต่สวนเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนแต่ดันพัดตกลงมาก่อนทำให้ต้องมุดรูเพื่อบดบังวิสัยทัศน์ของอีกฝ่ายกลับปีนขึ้นไปใหม่แต่ครั้งนี้สำเร็จเพราะความไม่วอกแวกไอ้กิ้งก่าดำยังตามไม่เลิกทำให้ผมต้องพยายามที่จะมองหาตัวช่วยอื่นมันพ่นใส่พ่นใส่ผมแต่ในจังหวะนั้นก็มีตัวช่วยทำให้ในเหตุการณ์นี้ผมสามารถเอาชีวิตรอดออกไปได้ ผมต้องวิ่งหนีผมต้องวิ่งหนี กิ้งก่าดำอันตรายเฮ้ยผมผมขอกินนี้หน่อย หลังจากที่ได้โซยเจ้าต้นผลไม้อันนั้นมันก็ทำให้ผมได้รับ buff พิเศษที่จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูและค่า stamina อย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็น buff ที่เอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีตอนนี้ผมมาอยู่แถวแถวขอบ map ก็เห็น buff โคลนของไอ้ผีเฮียนนั่นรอช้าอยู่เยี่ยงไรขอใช้บริการหน่อยละกัน ในระหว่างที่ผมแอบก็มีไอ้เต้านกบินมาทางผมสัญชาตญาณของผมมันบอกว่าชิบหายแน่แม้ขาจะสั่นแต่ก็สับตีนแตกแบบไม่หันหลังวิ่งหน้าตั้งเข้ารูเล็กๆและภาวนาอยู่ในใจกูเทพที่สุดเกี่ยวเหี้ยอะไรวะผมแอบอยู่ในนี้มาได้สักพักก็มีการแจ้งเตือนบอกผมว่าคุณได้เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วแต่ในสถานที่อันคับแคบนี้ผมไม่สามารถที่จะขยายร่างได้และเป็นเวลาเดียวกันที่จะต้องออกเดินทางไปยังภูเขาในใจของผมตอนนี้จู่ๆก็ไร้ความหวาดกลัวความกระหายในการอยากปะทะก็มีขึ้นมานิดหน่อยเพราะฉะนั้นการกระทำต่อไปคงเป็นผลดีต่อตัวผมแน่ เอาเหรอ
Wait, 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 wait.
อืมเอาหรือไงปะโถเอ้ยผมได้ออกเดินทางไปยังภูเขาสักพักร่างกายของผมมันก็ขยายใหญ่ขึ้นแทนที่จะใช้ทางเท้าผมใช้ทางเนินเขาน่าจะดีกว่านอกจากจะลัดรวบในการเดินทางแล้วยังปลอดภัยกว่าการไปใช้เส้นทางเท้าอีกด้วยปีนตามเนินเขาเช็คสภาพรูอยู่รูแรกลองเข้าไปเช็คสภาพก็พอใช้ได้แต่ก็ยังไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยสักเท่าไหร่ลองปีนขึ้นไปอยู่ที่สูงสักหน่อยก็เจอกับรูที่สองไม่ค่อยอยากเข้าไปอยู่สักเท่าไหร่ว่าจะลองเช็คสภาพถ้ำบนหอคอยสูงดูแต่ก็ดันโง่ตกลงมาซะก่อนไม่สำรวจสำรวจมาละเดินห้าวเป้งใส่มันหมดนั่นแหละโปะเชะเข้าให้ครับผมถึงแม้จะมีหลายตัวละครที่มีความสามารถในการวางขี้โคลนแต่ในหัวผมมันก็นึกถึงแต่ไอ้หมอนั่นกำลังวิเคราะห์สถานการณ์อยู่ก็นั่นแหละตามภาพ อืม อืม เอ้า อืม ล่าครับ จังหวะนี้ เย้ เข้าสู่วันที่สอง มื้อเช้าซะหน่อยไหม อื้อหือจิตใจมึงทำด้วยอะไร มีแค่เจ็ดก็หน่วยเนี่ย ต่อด้วยน้ำเยี่ยวจากนิกายเหินเวหา ผมยังไม่อิ่ม ไปต่อกับต้นต่อไปเลยละกัน โอ้ โอ้ มันใครมันทำอะไรกับอาหารผม บัดสีบัดซบวันนี้ทุเรศสันดานเสียเหลือหลาย ผมได้แอบมองไปยังที่ทุนด้าและเห็นผู้เล่นกำลังวิ่งไล่ฆ่ากัน ช่างเป็นภาพที่น่าอิจฉาจริงๆ ในระหว่างที่แอบขึ้นมานอนสถานะก็บอกกับผมว่าคุณได้เข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้ว คือที่ผมไม่ขยายร่างก็เพราะว่าน่าจะไปอยู่ในที่แคบละมั้ง มาแล้วอาวุธชีวภาพ <laughs> เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นตะกี้ โอเค ตัวใหญ่ละ ตอนนี้ผมมี skill ลมหายใจอันร้อนแรงแล้ว การล่าคงจะเป็นไปได้ด้วยดีสุดๆ แต่มึงกินพืชนะหุบปาก ผมย้อนเดินกลับไปดูว่าไอ้ต้นเบอร์รี่ขี้ถี่ต้นนั้นมันออกดอกออกผลหรือยัง ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้คำตอบ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลาลับคงได้เวลาแล้ว แต่ก่อนอื่นก็คลุกโคลนกบกินตัวออกซะหน่อย ผมเดินยังไม่ถึงเขตทุนด้าเลย ก็เห็นเหยื่อก่อนซะแล้ว ผมหมายถึงเพื่อนในอนาคตอะผมจะต้องจัดการเขาอาจจะเป็นปัญหาผมได้ในอนาคต ในจังหวะที่กำลังดักซุ่มพร้อมใช้ท่าโกดเกี้ยวอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าและรอยเท้า โอ้ไวชิบเป่งเลย ผมเดินเข้ามายังใจกลางของทุนด้า เอาละคงได้เวลาเสวยสุขแล้วสินะ มีเท่าไหร่ ส่งมาให้หมด ห้าสิบ เย้ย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 โว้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 เข้าเขตเข้าเขตด่วน โอ้ย อุ้ยเกือบไอการกระทำแบบนั้นมันอะไรกัน โคตรจะอันตรายเลยนี่หว่า ผมเดินมาเช็คผู้เล่นว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหม แต่พี่โคลาแกก็เกิดต่อหน้าผม เอ้า ผมเสียดายที่จัดการเขาไม่ได้ เพราะผมก็ไม่กล้าออกอาณาเขตกลัวว่าจะกลับเข้ามาไม่ทัน ได้แต่หวังว่ามึงห้ามโตเด็ดขาด ผ่านไปได้สักระยะ ระบบก็ถามผมว่าต้องการเป็นเด็กเท่าบอ แน่นอนผมตอบ yes ไหนๆ buff เติบโตของผมมันก็หมดไปแล้ว ขอเสวยสุขกับต้นเบอร์รี่แล้วกัน ต่อด้วยการดื่มน้ำปัสสาวะ กลับไปโดบโคนพางกินตัว เช็คผู้เล่นว่ายังเหลือเยอะไหม เดินเล่นข้ามหิน เดินเล่นเหยียบหญ้า และนอนใต้อยู่ข้างกำแพง วันนี้มันสนุกจริงๆเลยอะ <laughs> ตกดึกก็เตรียมตัวออกเดินทางทันที แต่ก็แปลกใจ เอ๊ะ ใครมันเดินตามมาวะ เฮ้ย มีใครตามหลังเรามา ใครตามหลังเรามาวะ อุ้ยเทาโทริสติก ภูเขาไฟระเบิดไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมอยู่แล้วก็เพราะเรามีความสามารถในการปีนป่ายไต่กำแพงซะอย่างถึงจะแอบเวียนหัวในบางจังหวะก็เถอะนะเอาละทีนี้ภูเขาไฟก็หยุดตกแล้วคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาเพิ่มแล้วล่ะมั้ง ไอ้และในตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สี่ผมเดินลงมาเช็คดูว่าเจ้าต้นเบอร์รี่มีปริมาณเท่าไหร่หลังจากที่รู้คำตอบผมกลับไม่เลือกที่จะกินมันแต่เลือกที่จะเดินผ่านไปแทนตรงไปดื่มน้ำปัสสาวะ และสักพักก็เดินสายตูดสายหางเล่นแต่ก็ได้ข้อสรุปมาว่าผู้เล่นในเซิร์ฟนี้เหลือแค่ยี่สิบกว่าคนมึงรู้ได้ไงวะทำให้ผมตัดสินใจกดกลับไปหน้าเมนูเกมเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนเซิร์ฟแต่ทว่าในตอนที่ตัดคลิปผมอยากจะถามตัวเองสุดๆเลยว่ามึงจะดมอาหารแต่ไม่กินคือมึงทำไปเพื่ออะไรวะหลังจากที่กลับเข้ามาในเซิร์ฟผมก็ทำการเช็คผู้เล่นทันทีและนับได้ราวๆห้าสิบสามคนหวังว่าเซิร์ฟนี้จะมอบความสนุกให้กับผมได้ในระหว่างที่คลุกโคลนอยู่ก็เห็นสิ่งมีชีวิตมากหน้าหลายตาเดินเพ่นพ่านกันไปทั่วทำให้มั่นใจแล้วว่าถ้าประมาทและเลินเล่อก็อาจจะกลายเป็นผีตายโหงได้ คือจะบอกว่าบริเวณนี้แทบจะไม่มีผู้เล่นเข้ามาเหยียบเลยครับผมมันเลยทำให้ผมต้องมาอยู่ในสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละ สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง โอเคพอพระอาทิตย์ตกดินผมก็วิ่งห้าวมุ่งตรงไปยังป่าแดงทันทีเพราะหวังว่าจะได้ล่าผู้เล่นคนอื่นแบบเขาบ้างแต่ถ้ามาถึงแล้วมันก็ต้องเตรียมการอะไรหลายๆอย่างไว้ก่อนอะเนาะ เมื่อเตรียมการทุกอย่างเสร็จมันก็ได้เริ่มขึ้นตรงปลายด้านหน้าของผมมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่พอสมควรเอาละตั้งท่าโกรธเกรี้ยวและเตรียมตัวซะ แหมได้เนื้อชิ้นใหญ่มาพอสมควร อุ้ยลืมตัวไปเรามันกินพืชนี่หว่า กลับมาตั้งหลักและเตรียมความพร้อมอยู่ในพุ่มก่อน จู่ๆก็มีนกขี้เลื้อนบินเข้ามาจิกใต้ตัวผม แต่ก็คงไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร หลังจากที่ฆ่ามันได้ก็ไม่รู้ว่านรกหรือสวรรค์มารับตัวของมันไป พอหลังจากที่ฆ่ามันปุ๊บน้ำก็ดันท่วมปั๊บ เดินทางมาถึงวันที่ห้ากันแล้ว ในระหว่างที่ปริมาณน้ำกำลังลดลงจากเมื่อคืนอยู่นั้น ก็ได้มีเจ้ากรามอสวิ่งผ่านอาณาเขตของผมไป มีหรือจะยอมปล่อยผ่าน ผมวิ่งไล่พ่นไฟใส่แบบไม่ยั้งก็แล้ว อีกฝ่ายดันโง่วิ่งจมน้ำชั่วคราวก็แล้ว แต่ตัวของผมนั้นกลับวิ่งตามไม่ทันเลย หวังว่าในอนาคตเขาจะตาย ไม่ก็ลืมความแค้นของเรื่องนี้ไป ผมกลับมาดื่มน้ำ ผู้โคนพางกินตัวซะหน่อย และก็ดันชะแวบไปเห็นพี่ใหญ่อย่างเจ้าโคลาตอส ใจสั่นแล้วกูตอนนี้ แต่ในสมองของผมมันคิดบ้าอะไรอยู่ไม่รู้ ผมได้ตัดสินใจวิ่งกรูเข้าไปกินเจ้าต้นเบอร์รี่ อีกฝ่ายก็ค่อยๆเดินไล่ล่าผมมาอย่างช้าๆ วิ่งดีครับ รออะไร แต่ดูเหมือนว่าเขาจะล้มเลิกซะที่ไหนล่ะ มันค่อยๆตีเนียนทำทรงเดินผ่าน แต่ผมคนนี้น่ะรู้แผนของมัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะตอนนี้ผมอยู่บริเวณทางที่จะไปเกาะ พี เจ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอตกดึกก็คลุกโคลนแล้วก็ออกเดินทางทันที แม้ตรงทางด้านหน้าจะมีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่กำลังขวางทางอยู่ก็เถอะ แต่เดี๋ยวผมจะจัดการกับมันเอง
Wait, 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 wait.
ออกเดินทางต่อแค่วิ่งฝ่าทางนี้ไปได้ก็จะถึงเกาะ พี เจ แล้วผมได้เลือกที่จะมาใจกลางแถวแถวพายร็อกและเริ่มเปิดศึกการอาละวาดทันทีแต่ในจังหวะนั้นระบบก็บอกกับผมว่าคุณอายุครบสองร้อยปีแล้วช่างหัวมันไปก่อนเรามาเริ่มจากการย่างสดเจ้าโนร็อกกันแต่ดันมีตัวมาขวางทางก็ขอป้าไปสักทีนึงมันวิ่งผ่านท้องผมไปว่าจะไล่ย่างสดไอ้เจ้าบ้านั่นหน่อยแต่เหมือนโนร็อกอยากทำทรงเป็นฮีโร่ได้ขอมาก็จัดให้ไล่เผาทุกอย่างที่ขวางหน้าเผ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 าแต่อีกฝ่ายเหมือนอยากได้บทเรียน เข้าสู่วันที่หกในช่วงนี้ผมกำลังมองหาผู้เล่นเพื่อทำการไล่ล่าแต่ดูเหมือนจะไม่มีแววว่าจะมีคนผ่านมาแถวนี้เลยขอแวะกินอาหารสักนิด ในระหว่างที่เดินเล่นชมนกชมไม้อยู่นั้นพี่ใหญ่ของเราก็ได้ปรากฏตัวออกมาความฮาวเป้งในตัวมุดดินหนีหายวับไปกับตาผมนี่รีบปีนขึ้นมาอยู่ที่สูงก่อนเลยและหลังจากนี้ผมก็โดนป่วนทั้งวันเลยอืม พระจันทร์ขึ้นผมก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปจากเกาะนี้แล้วไม่อยากอยู่แต่เหมือนข้างหน้าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นผมที่อยากออกจากเกาะนี้สุดๆบวกกับไม่อยากตายจึงเลือกที่จะว่ายน้ำผ่านมันมาเลยแม้วิธีนี้มันจะอันตรายมากๆก็เถอะเพราะว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นแต่มันก็แค่ในกรณีที่มีนักล่ารอดักเราอยู่ต่างหากล่ะพอมาถึงฝั่งก็ดันเจอโจทย์เก่าบินผ่านหัวไปตามมาด้วยออเรนัสที่เหมือนจะบินไล่สมน้ำหน้าไปหาเรื่องชาวบ้านดีนะเข้าสู่วันที่เจ็ดในระหว่างที่กำลังปีนเขาเช็คความปลอดภัยอยู่นั้นก็มีพวกชั้นต่ำเข้ามาหาเรื่องผมตั้งแต่เช้าเลย เอาเอา what what วันนี้ผมว่าจะออกมากินต้นเบอร์รี่แต่ด้านหน้าก็มีการปะทะระหว่างอีกากับโคลาตอสสองตัวนั่นมันไม่ใช่เรื่องของเราซะหน่อยตอนนี้ที่ต้องเป็นห่วงก็คือกระเพาะของผมต่างหาก ชิบชิบหาย ชิบชิบหายชิบหาย โอ้ย เมื่อทำกิจวัตรประจำวันเสร็จผมก็กลับเข้ามาที่รูเล็กๆสถานที่อันปลอดภัยของผมเพียงแค่รอคอยเราก็จะได้ออกไปจากเกาะนี้แล้วตกดึกผมก็รีบออกจากรูหนูนั่นทันทีลงมาปั๊บก็คุกโคลนเลยในระหว่างที่ผมกำลังข้ามไปเกาะอื่นผมก็สังเกตเห็นเจ้าอีกามันเดินอยู่กับที่และผลสรุปก็เป็นอย่างที่เห็นครับผมผมรีบกดเข้าเกมมาด่วนเหมือนว่าตัวละครผมจะยังไม่ถูกกระทำอะไรเลยทั้งนั้นกดเข้าเกมมาปั๊บก็อยู่ในเซิร์ฟที่มีพระจันทร์สีเลือดผมนี่รีบปีนขึ้นไปอยู่ที่สูงด่วนเลยเพื่อความปลอดภัยของตัวเองในระหว่างที่เดินสำรวจก็ลองเช็คอัตราความไวในการกัดดูหน่อย ลงมากินต้นผลไม้ แล้วก็ดื่มน้ำนิดหน่อย เข้าสู่วันที่แปดในตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรทำเลยได้แต่เดินเล่นไปมาอยู่อย่างนั้นลองปีนขึ้นไปด้านบนดูก็ร่วงลงมา นี่ถ้าเป็นในสถานการณ์ฉุกเฉินนี่โคตรอันตรายเลยนะปีนหล่นแบบนั้นอะวันนี้ทั้งวันผมก็ได้แต่ทำการเดินเล่นอยู่ด้านบนโครงลากของเกาะนี้แต่พอเอะใจได้ว่าบัฟโคนมันหมดแล้วก็ต้องลงมาเติมเพิ่ม ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ของผมมันก็มีอยู่แต่กับการเดินไปเดินมาแต่ก็มีสิ่งที่น่าประหลาดใจของวันนี้ซึ่งก็มีอยู่สองอย่าง หนึ่ง เมื่อผมได้เดินไปยังบริเวณน้ำตกผมก็พบกับเนื้อของผู้เล่นที่มีปริมาณอาหารตั้งสองร้อยกว่าแน่และสองผู้เล่นไปรวมตัวกันอยู่ที่ทะเลทรายซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมจะไปในคืนนี้ และก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินก็ได้มีหนึ่งในตระกูลวอร์เดนบินมาหาผมถึงแม้เขาจะตีว่าวแต่ผมก็สวนด้วยการพ่นไฟใส่แต่อีกฝ่ายห้าวเป้งบินมาสู้แบบตรงๆไม่มีอ้อมค้อมและสภาพมันก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็น อืมอืม อืม เมื่อตกดึกผมก็ปีนตามลากเกาะที่ยื่นออกมาเพื่อลดเวลาในการเดินทางและลดวิสัยทัศน์ของอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุดถึงในใจจะบ่นพึมพำว่ากูจะเอาตัวรอดยังไงกูจะเอาตัวรอดยังไงแต่ถ้าไม่ลองให้เต็มที่เราก็จะไม่มีวันรู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบไหนผมตัดสินใจปีนเลาะตามขอบเกาะไปและเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งก็ใช้เสาที่อยู่ด้านหน้าบดบังวิสัยทัศน์ของศัตรูจากนั้นก็ไต่เจ้าเสาต้นนั้นและแอบไปทั้งแบบนั้นยันเช้าเข้าสู่วันที่เก้าผมนอนคิดอยู่พักใหญ่ว่าจะเอายังไงดีพอหลอดอาหารของผมมันก็ลดลงเรื่อยๆแล้วส่วนอาหารที่กินได้ในสถานที่แห่งนี้ก็มีแค่ต้นเบอร์รี่แถมยังมีแค่ต้นเดียวด้วยนะซึ่งมันอยู่บริเวณแหล่งน้ำข้างล่างนั่นหรือก็คือพวกที่ที่อันธพาลรวมกลุ่มกันอยู่ณตอนนี้นั่นเองว่าจะเดินมองหาสถานที่สอดแนมซะหน่อยแต่ก็ดัน เอ่อว่าย อุ๊ย ไม่มีใครสนใจผมเลยซึ่งโชคดีมากๆแต่ยังไงผมก็ต้องเอาอาหารเข้ากระเพาะตัวเองให้ได้เหลือบตาไปเห็นว่าพวกเขากำลังจะออกเดินทางไอเราที่เห็นโอกาสก็รีบตรงดิ่งเข้าไปทันทีส่วนไอตัวด้านหน้านี่เกะกะออกไป อาหารสิบเจ็ดเองเหรอ มีตัวบินเข้ามาจู่โจมผมซึ่งผมซีแงแก่แน่เพราะผมไม่สามารถที่จะกัดถึงตัวของเจ้านี่ได้แต่ด้วยมากประสบการณ์ผมจึงได้ตัดสินใจปีนขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะทำให้ตัวของผมนั้นสามารถตอบโต้กลับไปได้ยังไงล่ะ นี่วิธีรับมือกับพวกตัวบินครับให้เราไต่ขึ้นมาข้างบนแบบนี้เลย มันจะรับมือง่ายกว่ามาก เอาสิ ได้หมดครับรับจบได้ทุกงานครับ รับจบได้ทุกงานนะผม รับจบได้ทุกงานครับรับจบได้ทุกงานครับ รับจบวายยกเว้นในตัวนี้ รับจบได้ทุกงาน เราต้องไปที่อื่นแล้ว โอ้ยมีตัวฮิวแบบนี้ก็โกงครับผมจำเป็นต้องรีบออกในระหว่างที่ผมกำลังใช้ท่าโกดเกี้ยวเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเจ้าพวกตัวบินสามหน่อเหมือนจะเลิกก่อกวนและยอมแพ้ไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาหาเรื่องผมก่อนทำไมนี่แหละนะสังคมเราผมที่เป็นคนดีต้องมาคอยรับเคราะห์อะไรแบบนี้ว่าแต่เราอยู่ตรงไหนอะ ผมผมผมดูไม่ค่อยชัดเจนเลย พอตกดึกของวันนี้ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะไปกินอาหารของสถานที่อื่นมันไม่มีอะไรมาการันตีหรอกนะว่าหอคอยประหลัดขิกมันจะเหลืออาหารให้ผมกินบ้างผมได้เลือกเดินทางมาที่ภูเขาเป็นที่แรกและเหมือนมันจะมีแค่นิดเดียว เร่งสปีดฝีตีนและฝีเท้าให้ไวที่สุดก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นมุ่งหน้าไปยังป่าแดงและหวังว่าอาหารจะยังคงเหลือให้แก่ตัวกระผมบ้าง หลังจากที่กินเสร็จก็รีบตรงไปยังหอคอยปลักขิกด่วนก่อนจะเข้าเขตสุดท้ายก็มองไปยังที่พระจันทร์ดูเหมือนว่าจะเหลือเวลาอยู่นะผมเลือกที่จะปีนหอคอยเพื่อขึ้นไปอยู่ที่สูงแต่ในระหว่างนั้นบนแผนที่มันก็ได้โชว์ตำแหน่งผู้เล่นผมก็เอะใจไหนวะผู้เล่นในแผนที่ซิกมาทอกเข้าสู่วันที่สิบวันสุดท้ายแล้วผมก็ได้ปลอบใจกับตัวเองว่าตัวผมนั้นสามารถสู้ซิกมาทอกได้อยู่นะทั้งเลือดและน้ำหนักของผมที่เหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดและผมจะมาสรุปแบบย่อๆของวันนี้ให้ฟังไปเลยละกันผมลงไปกินอาหาร กลับขึ้นมาและอยู่แต่แบบนี้ไม่ยอมไปไหนจนกระทั่งได้ยินเสียงฝีเท้า ตอนนี้เขาเข้ามาใกล้ผมละ เก้าร้อย เก้าร้อย อืม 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 อุ้ยถ้าคุณดูมาถึงขนาดนี้แล้วยังไม่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ผมก็มีน้อยใจเหมือนกันนะไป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 แยกย้ายแยกย้ายคนจะหลับจะนอน